อยากได้หัวมันใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งเยอะ ผลผลิตต่อไร่สูง ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่การเลือกพันธุ์ที่ดี ดินที่ดี หรือสภาพอากาศที่เป็นใจเท่านั้น เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่สี่ถูก ที่เกษตรกรสายบึ้มต้องรู้ ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ใส่ปุ๋ยให้ถูกอัตรา ใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วงเวลา ใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธี ก่อนปลูกมันต้องเตรียมดินให้พร้อม พร้อมกับใส่ปุ๋ยรองพื้นให้ถูกต้อง ปุ๋ยท็อปวัน สูตร ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก เพื่อให้รากแน่น ต้นแข็งแรง พร้อมรับการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว อันดับต่อไป ใส่ปุ๋ยเร่งหัวให้ถูกจังหวะ ปุ๋ยท็อปวัน สูตร สิบสอง หก สามสิบ ในอัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ จะช่วยให้หัวมันใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งพุ่งพรวด สร้างผลผลิตระดับ สิบ ตันต่อไร่ได้ไม่ยาก ท็อปวัน ใช้น้อย ผลผลิตเยอะ